จุดสี่สี่กับลูกซองใช่ไหมฮะคือ มัน อาวุธในการป้องกันตัวของชาวบ้านที่ดีที่สุดนะครับข้าวหลามป้องกันตัวเนี่ยคือลูกซอง ลูกซองยิ่งลูกซองห้านัดนี่ประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ประสิทธิภาพสูงมากเลยครับ คือ สามารถเลือกใช้กระสุนได้ ถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยยิงไม่แม่นเนี่ยก็ใช้ลูก ลูกร้อยเลย หนึ่งนัดมีร้อยเม็ดปุ้มเข้าไปนี่บานเป็นกระด้งไปเลยนะครับมากันห้าคนหกคนโดนหมดนะครับ เขาเอาไว้ ล่านกล่าหนูนกมาเป็นฝูงฝูงนกขาวมาเป็นฝูงนกพิราบเป็นฝูงเนี่ยเจอลูกซอง ลูกร้อยไปนะลูกร้อยเข้าไปปึ้งเข้าไปเนี่ยนะครับ ลองมาก็ลูกเจ็ดสิบ ลูกเจ็ดสิบหนึ่งนัดหนึ่งนัดปึ้งไปเนี่ยมีเจ็ดสิบเมตรนะครับเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรนี่ก็พวกนกเป็ดน้ำ พวกกระรอก พวกบางพวกลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมา ลูกหนึ่งนัดมียี่สิบเจ็ดเม็ดนี่ที่เขาจะนิยมใช้กันนะฮะ เขาจะนิยมใช้กันเอาเม็ดตะกั่วมาเอาเวอร์เนียวัดดูเนี่ยมันประมาณใหญ่กว่า กระสุนจุดสองสองเนี่ยมันน่าจะประมาณจุดจุด จุดสองห้าขนาดจุดสองห้าครับเจ็ดสิบเม็ดอัดอยู่ใน กระสุนนัดเดียวปึ้มเข้าไปเนี่ยนะครับ คดีที่ปราจีนเนี่ย ที่บ้านโกธรเนี่ยผมว่าอาจจะใช้กระสุนหนึ่งนัดเจ็ดสิบเม็ดด้วยแต่คนคนยิงมันห่วยไง ยิงไปตั้งห้านัดสิบนัดโดนเขาแค่สิบเจ็ดเม็ดเอง นะครับ เม็ดต้องดูชันสูตรพลิกศพต้องดูด้วยว่าไอ้เม็ดตะกั่วที่เข้าไปฝังอยู่ในร่างเนี่ยมันขนาดอะไรต้องเอาขนาดมาวัดด้วยครับ แล้วก็ถ้าเป็นกระสุน แอล จี แอล จี นี่จะเท่าเกือบสามสิบแปดเลยนะครับ ขนาดเกือบจะจุดสามแปดเลยนะครับ แปดเม็ดนะครับถ้า เอส จี เอส จี นะครับ เอส จี เนี่ย เอส จี S Superman G นี่จะมีเก้าเม็ดนะครับมา จุดสี่สี่แรงกว่า 11มมเยอะครับ แรงกว่าเยอะครับแรงกว่าเยอะแรงกว่าเยอะเนื่องจาก 11มมเนี่ย คืออย่างนี้ครับ คนที่ไม่มีความรู้เรื่อง อาวุธปืนเลยก็จะไม่นั่น มันเหมือนกับ ต้องเอาความเร็วด้วยความเร็วเนี่ยมันจะเกิดอำนาจ shock wave เวลาผ่านช่องเนื้อช่องท้องไปผ่าน อกผ่านอะไรไปเนี่ยมันจะเกิดการ ช็อคช็อคเออช็อค shock wave ปุ๊บ หนึ่งนะปุ๊บอยู่เลยนะครับมา เก้า มมความเร็วมัน แปดร้อยกว่ากว่าเองนะครับ สี่สี่แมกนัมมันตั้งพันสี่กว่านะครับพันสี่ร้อยฟุตต่อวินาที เร็วกว่าเยอะครับเหนือก็ถือว่า แรงสุดแล้วครับแรงแรงสุดใน ใน อาวุธที่เขาใช้กันคือจุดสี่สี่แมกนัมนะครับแต่ที่มันแรงกว่าสี่สี่แมกนัมเนี่ย แต่กระสุนหน้าตัด เล็กกว่านิดหนึ่งคือจุดสี่หนึ่งจุดสี่หนึ่งแมกนัม จุดสี่หนึ่งแมกนัมครับอันนั้นแรงกว่าจุดสี่สี่แมกนัมแต่เขาไม่นิยมใช้กระสุนแพงครับแพงนะฮะ แล้วก็ อำนาจการปะทะทำให้ หยุด เป้าหมายนี่ เขาใช้สี่สี่ดีกว่าครับ ส่วนจุดห้าศูนย์ที่ถือว่าเป็นแรงที่สุดเนี่ยนะครับ มัน ไม่มีใคร บ้านเราเขากฎหมายไม่ให้ครับ กฎหมายไม่ให้ครับ <laughs> กฎหมายไม่ให้ครับกฎหมายให้สูงสุดแค่จุดสี่สี่แมกนัมครับ เออจุดสี่ห้าได้จุดสี่ห้าได้ จุดสี่ห้าก็ได้จุดสี่ห้าคือ 11มมนะครับ จุดสี่ห้าคือ 11มมครับ ท่านงงไหมครับ งงใช่ไหม เอาว่าปืนสั้นที่แรงที่สุดจุดสี่สี่แมกนัมกันแล้วกันนะครับจุดสี่สี่แมกนัม นะครับ ขอยากครับข้าวหลามขอยากครับอยู่ที่นายทะเบียนตอนนี้กระทรวงมหาดไทยเขาดันออกระเบียบมา กรมการปกครองออกระเบียบมาให้ในอำเภอแต่ละอำเภอนะครับ อนุญาตให้มีข้าวหลามได้ ไม่เกินเดือนละสามสิบกระบอก เดือนละสามสิบกระบอก แล้วท่านนึกภาพดูนะครับ อำเภอเมืองลพบุรีมีทหารเป็นหมื่นคน หมื่นกว่าคนนะครับอำเภอเมืองลพบุรีเกือบหมื่นสองหมื่นคนตำรวจอีก ข้าราชการอื่นอีก แล้ว เดือนหนึ่งให้แค่สามสิบกระบอก แล้วต้องไปรอคิวกัน รอคิวกันนี่ตายเลยครับ เกษียณไปแล้วเนี่ย เดือนละสามสิบกระบอกท่านคิดดูนะครับเดือนละสามสิบกระบอก คิดดูนะครับสามสิบกระบอก ปีหนึ่ง ได้สามร้อยหกสิบกระบอก ผมให้ห้าสิบปี ห้าสิบปีได้หมื่นแปดพันกระบอก พวกข้าราชการทหารที่เข้ามาใหม่ๆหรือใครที่ไม่มีข้าวหลามในการป้องกันตัว จะซื้อสวัสดิการพวกข้าราชการตำรวจจะซื้อสวัสดิการ ต้องรอคิวกันห้าสิบปีแล้วครับมึงกว่าจะถึงคิวมึงอ่ะ และนายทะเบียนเขาก็จะไม่ค่อยออกให้พวกข้าราชการฮะ เขาไม่ออกให้พวกข้าราชการฮะ เพราะข้าราชการไปขอนี่มันขอฟรี นะครับไปขอฟรี นะครับ เข้าไปก็ นายทะเบียนเข้าไปพิจารณาให้ ให้กับ ชาวบ้านนะครับ ให้กับญาติโยม <laughs> ให้กับญาติโยมนะครับ เกษียณพอดีครับผมว่ามันต้องแยก โควต้าอาวุธปืนสวัสดิการออก ต้องแยกอาวุธปืนสวัสดิการออกจากโควต้าที่ จะไปให้นายทะเบียนออกให้กับชาวบ้านไม่นั้นนี่ ถ้านายทะเบียนเกรงใจพวกข้าราชการชาวบ้านก็ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ นายอำเภอก็อึดอัดครับท่านรัฐมนตรีอนุทินครับ ต้องแยกกันครับ แล้ว ข้าราชการที่ขอใบอนุญาตไปแล้วมารับข้าวหลามไปแล้วแล้วไม่ไปออกป สี่ ต้องลงโทษทางวินัยไล่ออกไปเลย นะครับเอาไปขายต่ออย่างนี้ต้องลงโทษทางวินัยไล่ออกไปเลยมันแก้ไขได้ฮะ มันแก้ไขได้ แล้วต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับพรบอาวุธปืนสองสี่เก้าศูนย์แก้ไขเพิ่มเติมมันยังไม่ครอบคลุมถึง ใครมีข้าวหลามมีใบญาติปุ๊บขายไปก็ เขาจ่ายเงินมาก็ให้เขาไปเลยมันก็เป็นปัญหาให้กับคนที่ไม่มีคุณสมบัติไม่มีวุฒิภาวะไปครอบครอง ถ้าไม่ได้รับอนุญาตนี่มัน มันต้องดำเนินการตามกฎหมายไปเลยนะครับ อย่าไปปล่อยปละละเลยนะฮะ เขารวมกันครับทั้งข้าราชการสวัสดิการกับชาวบ้านเนี่ยรวมกันเดือนไม่เกินสามสิบกระบอก ตายเลยบ่นกันทุกอำเภอเลยครับ นะฮะ บ่นมาขายต่อนี่นะขายต่อโดยโอนต่อไปเนี่ยห้าปีเขาให้ขายต่อได้เนี่ย ผมไม่ว่าครับเพราะคนที่ เพราะคนที่ได้ รับซื้อไปเขาก็ต้องมีคุณสมบัติครับ ต้องมีคุณสมบัติ ที่นายทะเบียนเห็นว่ามีคุณสมบัติก็เป็นคนไทยครับ เวลามี ข้าศึก เวลามีเหตุการณ์นะ เวลามีเหตุการณ์เนี่ย สมมติคนอยู่ดอยแม่สลองที่ใกล้ๆว้าแดงอยู่เนี่ย ถ้าเกิด มีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับว้าแดงนะ ไอ้ว้าแดงจะส่งคนมา จะส่งกองกำลังมารบกวน ชาวบ้าน รบกวนชาวบ้านครับ รบกวนชาวบ้านฮะ เขา ตำรวจจะขึ้นไปช่วยเขาได้ยังไง ตำรวจอะ ไปเข้าไปพลิกศพเขาเท่านั้นแหละ นะครับเกิดเหตุแล้วถึงจะแจ้งเขาต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะให้ชาวบ้านเขามีสิทธิ์ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเขาบ้างเถอะครับ และอาวุธที่เราอนุญาตให้ข้าราชการหรือชาวบ้านมีและใช้นี่มันไปสู้ของทหารตำรวจไม่ได้แล้วครับ อันนั้นมันเป็นอาวุธสงครามนะเป็นอาวุธสงคราม สหรัฐอเมริกาเขาเป็นมหาอำนาจของโลกเขายังไม่ปิดกั้นชาวบ้านเขาเลย นะครับต้องนึกถึงสมัยเสรีไทยอ่ะตอนที่ญี่ปุ่นบุกประเทศไทยอ่ะ ญี่ปุ่นบุกประเทศไทยอ่ะ รัฐบาลไทยอยู่ในภาวะจำยอมจะยอมเขาแล้วสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามอ่ะแต่ชาวบ้านไม่ยอม ชาวบ้านไม่ยอม ชาวบ้านต่อสู้ เอาข้าวหลามที่มีลูกซองมั่งปืนแก๊ปมั่งอะไรมั่งต่อสู้นะครับ จนกระทั่งเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับรัฐบาลไทยว่าชาวบ้านเขาไม่ยอมเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนนะ นะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะ ญี่ปุ่นเลยให้เกียรติประเทศไทยว่าอย่างนั้นเราเป็นพันธมิตรกันนะครับ ไทยก็ไม่ยอมนะครับ ไทยก็ไม่ยอมคนไทยไม่ยอม มีกลุ่มหนึ่งไม่ยอม ก็ตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้น ถ้าถึงภาวะอย่างนั้นถึงภาวะสงครามอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจะไปสั่งซื้อที่ไหนได้ต่างประเทศเขาก็ไม่ส่งให้เรา นะครับ เขาก็ไม่ส่งให้เรา